ทานอะไรอ่ะ อันนี้เพิ่มปลาดุกนะคะ มา
เอากุ้งผัดสตอครับผม
ค่ะแล้วก็
แล้วก็แกงเนื้อครับ
ค่ะ
เพิ่มอีกอย่างได้ใช่ไหม
มาอยู่ที่คุณจะสั่งอ่ะคุณสั่งกี่อย่างเดี๋ยวแม่ค้าก็คิดตามคุณสั่ง
งั้นเอาแกง
อันเนี้ยนะ
ไข่อ่อนครับผม
ค่ะแล้วก็ผัดไข่อ่อนนะได้ แกงเนื้อแล้วก็ผัดไข่อ่อนนะคะ อันนี้
ชุดนี้470
ลังจะเคี้ยวออกก็แบบว่าเหนียวนี่ไปหาเลยนะ อันนี้120พอ นะปลาแกงส้ม ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมได้เลยเดี๋ยวน้ำกิโลเลย
กิโลเดียว
น้ำกิโลเปลี่ยนถุงก่อนเลย
แล้วก็ไก่ผัดซอส
ได้ คิดถึงเลยใช่ไหม
พอแล้วผักพอแล้ว
เดี๋ยวจะเอาไอ้ที่กองไว้ให้
เอาไปก็ไปตัดทิ้งอ่ะ
ใช่ลุกแล้วจะเคี่ยวให้มันนิ่มสิ ทำไมอ่ะเคี่ยวให้มันนิ่มกินได้นะ ปลาหวานก็มีนะวันนี้ ซื้อแล้วเหรอ ดีมาก หายไปนานซื้อไม่ครบโดนนะ
โอ้โห เจ้าของร้านเขาโหด
มาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เอาไม่เอาทำใหม่
กระดาษเปียกมีกระดาษ
ทำใหม่ทำใหม่เดี๋ยวรอเดี๋ยวตักให้ใหม่ ไอ้ซุปไก่ ซุปไก่ซุปไก่ เพราะไอ้ถ้วยเนี่ยมันเลื่อนไม่ได้ไว้ใจไม่ได้
เข้าไปข้างในเลย
เข้าไปเลยเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่นี่ตักให้ใหม่ไม่ต้องนั่นนะ
จะหันไปบอกใส่ถุงมันลื่นไง
ถ้าขอถุงใส่ทอดมันก่อนได้ไหม
ได้ค่ะได้ อันนี้ อ่ะนี่
ไม่เป็นไร
นี่ใส่ถุงเอาใหม่นั่นไปไม่ต้อง